สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Janpanmai Organic Farm นะครับ วันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีบรรยากาศยามเย็นนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะชอบกันไหมนะครับ บรรยากาศแบบ พลบค่ำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือถนนนะครับ นี่ก็เป็นซอยเข้าบ้านนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะชอบกันไหมนะครับ นี่ก็เป็นสวนยางนะฮะ สวนยางจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ทางเข้าเป็นแบบนี้นะครับนู่น เมื่อกี้รถเพิ่งวิ่งไป นู่นนู่นนู่นนะครับ นี่นะครับสองฝั่งเป็นป่ายางนะครับ ฝั่งถนนมี กระท่อมร้าง กระท่อมนี่ภาษาจันทร์เขาเรียกขนำ นะฮะนี่ก็เป็นป่ายาง ไม่ทราบว่าเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับนี่ธรรมชาติมากๆนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ สวนยางรอบเลยนะครับ ลืมบอกนะครับ พูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะครับ นี่ครับเขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะฮะ ส่วนใหญ่บ้านจะไม่ติดกันนะครับ เพราะว่าเป็นสวน ผลไม้สวนยางเป็นป่าซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ละบ้านก็จะอยู่ห่างกันนู้นแบบนู้นนะครับนู่น นู่นนะครับ แบบบ้านหลังนู้นนะครับ นู่นนู่นบ้านหลังนู้นนู่นไกลแล้วข้างในนู้นก็จะมีบ้านอีกนะครับ ก็มีรถกำลังจะวิ่งออกมาอีกนะครับ ช่วงนี้รถวิ่งเสียงดังนะครับ เพราะว่ามีคนจากภาคใต้นะครับ ก็มารับซื้อทุเรียนกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของหน้า ผลไม้นะครับ หน้าทุเรียนนะครับ มังคุดนะฮะ ก็จะมีพวก ที่เขารับซื้อนะครับ จากภาคใต้ก็มาตั้ง เต็นท์ตั้งแคมป์ตั้งลงรับซื้อทุเรียนกันนะครับ นี่ก็โอเค เดี๋ยวผมต้องไปละ <laughs> กลับบ้านเดี๋ยวจะมืดนะครับ พบค่ำแล้ว ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันให้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่า ก็มี โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ ใส่แมสทุกครั้งนะครับที่ออกจากบ้านนะครับ ใครเขาเตือนเขาบอกอะไรก็อย่าไปคิดลบคิดร้ายกับเขานะครับ เขาเป็นห่วงนะครับ อย่างเช่น ไปไหนมาไหนก็เอ้ยทำไมไม่ใส่แมสอะไรพวกนี้นะครับ ล้างมือนะครับ ไม่ใช่ไปบอกว่าล้างแล้วนะครับ ล้างแล้ว แล้วออกไปแล้วแล้วเข้ามาแล้วบอกว่าล้างแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนเข้ามันยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็ต้องล้างนะครับ ก่อนรับประทานอาหารก็ล้างมือนะครับผม แล้วก็ รับประทานอาหารเสร็จก็ล้างมือนะครับผมก่อนออกจากบ้านก็ล้างมือนะครับ ไปเข้าไปตามห้างไปเซเว่นอะไรก็ล้างมือนะครับผมก็ให้สะอาดไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้โชคดีนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกๆคนทั่วหน้านะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ